พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเจ็ด หลังมีชัยเหนือเมืองเชียงใหม่ ครั้น ทราบข่าวพม่าล้อมราชบุรี สะเทือนล่าทั้งแผ่นดิน พระเจ้าตากสินออกบัญชาให้ทหารระดมสรรพกำลังไปเมืองราชบุรีทันที ห้ามมิให้ผู้ใดแวะบ้านหรือชะลอทัพกลางทาง แต่ทว่าพระเทพโยธาละเมิดคำสั่งแวะบ้านกลางทาง พระองค์จึงจำต้องสำเร็จโทษพระเทพโยธาด้วยพระหัตถ์เพื่อรักษาวินัยและแผ่นดินอโยธยาไว้
เจ้าสิน การเป็นแม่ทัพของลูกต้องแบกสิ่งต่างๆทั้งหมดเอาไว้ แผ่นดินนี้ เขาจะรับรู้และเข้าใจไหม ในสิ่งที่ลูกของแม่ต้องเจ็บปวด เพื่อให้บ้านเมืองพ้นจากภัยศัตรู
ไอ้ทองด้วง ถึงกูจะรักพวกมึงเพียงใด ก็ไม่มีค่าเท่ากับบ้านเมืองพ้นภัย หากใครคิดผิดคำกู ดาบกูจะบั่นคอมึง ไม่มีข้อยกเว้น